สวัสดีค่ะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะคะพอจะมาแนะนำวิธีการสร้าง คิว อาร์ Code นะคะสำหรับตัว jitlinks นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ตัว คิว อาร์ Code นะคะ เอาไว้สำหรับใช้แทนเขาเรียกว่าใช้แทนลิงก์นั่นเองนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยตัว คิว อาร์ Code ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะทำ คิว อาร์ Code ได้หลายอย่างด้วยไม่ใช่แค่เฉพาะสแกนแล้วก็เข้ามาที่ลิงก์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าตัวของ คิว อาร์ Code ใน jitlinks เนี่ยสามารถสร้างอะไรได้บ้างนะคะ กดตรงนี้ค่ะ หลังจากที่เราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ จะมีสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะข้างๆชื่อของเรานะ กดหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นนะคะจะมีนะคะเมนูที่ชื่อว่ารหัส คิว อาร์ นะคะ กดเข้าไปอีกหนึ่งครั้งค่ะ อ่าโอเค ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง คิว อาร์ Code กันนะ ตรงนี้กดเครื่องหมายบวกปุ่มสีเขียวตรงนี้ที่ชื่อว่าสร้าง คิว อาร์ Code กดหนึ่งครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวจะมาเริ่มสร้าง คิว อาร์ Code กันแล้วนะ ตั้งชื่อ คิว อาร์ Code ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้พอจะตั้งชื่อว่า test แล้วกันนะคะ คิว อาร์ Code ชื่อ test นะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถสร้างเป็นแคมเปญได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สร้างแคมเปญที่เหมือนกับรวมๆไว้หลายๆตัวก็คือไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับตรงนี้นะคะ ตรงนี้ประเภท คิว อาร์ Code ค่ะ ตัว คิว อาร์ Code ตรงนี้เนี่ยเวลาสแกนเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเข้าไปได้หลายอย่างมากเลย ไม่ใช่เฉพาะลิงก์อย่างเดียวนะคะ ตรงนี้เราลองไปกดเล่นดูได้ ประเภท คิว อาร์ นะคะ ก็คือให้สแกนปุ๊บแล้วขึ้นเป็นข้อความ สแกนปุ๊บนะคะ แล้วเข้าไปที่ลิงก์ที่เรากำหนดไว้นะ หรือว่าสแกนปุ๊บเนี่ยให้มันขึ้นนะเป็นเบอร์โทรศัพท์มาเลยนะคะ ให้เราสามารถกดโทรได้ทันที หรือสแกนปุ๊บเนี่ยให้ทำการส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะ ตามข้อความที่เราได้กำหนดไว้นะคะ เช่น อันนี้นะ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำเป็น เอส เอ็ม เอส ได้นะคะ อันนี้พอเราเลือกเป็น เอส เอ็ม เอส ใช่ไหมคะ ก็จะมีให้เราเนี่ยกรอกหมายเลขโทรศัพท์นะคะว่า สมมุติว่า เวลาที่คนสแกน คิว อาร์ Code นี้ปุ๊บเนี่ยให้ส่ง เอส เอ็ม เอส เนี่ยไปที่หมายเลขโทรศัพท์เบอร์อะไร แล้วก็ให้ส่งข้อความว่าอะไร อันนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้สำหรับเหมือนกับทำเป็นโปรโมชั่นนะสำหรับบริษัทนะ ยกตัวอย่างเช่นเอ่อวันนี้เนี่ยเราต้องการที่จะจัดโปรโมชั่นที่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีการส่งส่งลูกค้าต้องส่งโค้ดลับ หรือว่าส่งเอ่อรหัส อะไรบางอย่างเนี่ยไปที่หมายเลขโทรศัพท์เบอร์นี้นะลูกค้าถึงจะได้ข้อความตอบกลับเป็นโปรโมชั่นแบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็จะสามารถทำตรงนี้ได้คือใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่ต้องการให้ลูกค้าส่ง แล้วก็ข้อความอาจจะเป็นรหัสโค้ดลับเช่นโปรโมสามสี่อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ พอเราสร้าง คิว อาร์ Code ตัวนี้เอาไว้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเวลาลูกค้าสแกนปุ๊บเนี่ยข้อความมันก็จะไปขึ้นที่กดส่ง เอส เอ็ม เอส ของลูกค้าเลยพร้อมกับพิมพ์ข้อความโปรโมให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าแค่ไม่ต้องทำพิมพ์อะไรเพิ่มเลยลูกค้าแค่กดส่งนะคะ แค่นั้นเองก็คือสามารถที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส ได้ทันทีนะคะ ตัวนี้คือฟังก์ชันของการทำ คิว อาร์ Code เป็น เอส เอ็ม เอส นั่นเอง นะมีการส่งอีเมลนะคะ นี่เห็นไหมก็จะมีเหมือนกับที่อยู่อีเมลนะคะ ข้อความหัวข้อที่กรอกไว้ล่วงหน้า ข้อความที่กรอกไว้ล่วงหน้านะคะ อันนี้พอลูกค้าสแกนปุ๊บเนี่ยก็สามารถส่งอีเมลหาเราได้ทันทีนะคะ ตามข้อความที่กำหนดไว้นั่นเอง นะ รวมทั้งเหมือนกับโอเคจะให้สแกนเพื่อที่จะเหมือนกับมีระบุตำแหน่งนะคะ อันนี้ก็สามารถทำได้หรือว่า ตัวของเอ่อนี่ก็จะมีเป็นตัวของเหตุการณ์ด้วยนะคะ ก็คือกิจกรรมนะตำแหน่งต่างๆอะไรเงี้ยเวลาลูกค้าสแกนปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นนะคะก็คือจะสามารถดูดูดูกิจกรรมตรงนั้นได้ทันทีก็คือสามารถที่จะกดไปดูตำแหน่งที่จัดกิจกรรมได้ หรือว่าไปกดไปดู ยู อาร์ แอล ลิงก์ต่างๆได้นะคะหมายเหตุแล้วก็วันที่เริ่มวันที่สิ้นสุดอะไรต่างๆ เหล่านี้ได้นั่นเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ ตัวหัวข้ออื่นเนี่ยลูกค้าสามารถไปไปไปลองกดเล่นดูได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเพอจะมาแนะนำนะคะ ในส่วนของ ยู อาร์ แอล นั่นเองนะคะ ยู อาร์ แอล นะคะ วิธีการสร้าง คิว อาร์ Code ที่จะเชื่อมไปยังลิงก์หน้า jitlinks ที่เราได้ทำการสร้างไว้ ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือกดไปที่ตรงนี้ค่ะ เลือก ยู อาร์ แอล นะคะ ตรงนี้ก็จะมีให้ใส่ ยู อาร์ แอล นั่นเองนะคะ ที่เราต้องการให้สแกนปุ๊บเนี่ย แล้วก็ไปเข้าไปยังหน้าลิงก์หน้านี้นะคะ ซึ่งเราสามารถใช้เป็นทั้งตัวของ jitlinks ที่สร้าง Jit jitlinks ที่สร้างในในนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเชื่อมไปที่หน้า ยู อาร์ แอล หน้าไหนก็ได้ เช่นอาจจะเป็น Facebook ของเรา ลิงก์ ไลน์ ของเรา หรือว่าที่ไหนก็ได้นะคะ แต่เราต้องการที่จะเหมือนกับ บางทีเนี่ยเราทำภาพ ad ไว้ปุ๊บเนี่ย แล้วเราต้องการให้ลูกค้าเนี่ยสแกน คิว อาร์ code นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปยังช็อปของเรานะ อย่างเช่นช็อปของ Shopee ของเรา หรือว่าช็อปใน TikTok ของเรา หรือว่าเข้าไปยังเอ่อหน้า Facebook หรืออะไรของเรานะคะ เราก็สามารถเอาลิงก์มาวางไว้ได้ เวลาลูกค้าสแกนเนี่ย ก็จะเข้าไปยังลิงก์หน้านี้ที่เราได้กำหนดไว้นั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวนี้เคยยกตัวอย่างเป็นตัวของของของลิงก์ใน jitlinks เลยแล้วกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเอาเอาลิงก์ใน jitlinks ของเรานะ ก็คือกดตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมคะ แล้วก็ไปที่ลิงก์ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูลิงก์กันก่อนนะ โอเค เราจะเอาเป็นหน้ารีวิวหน้านี้แล้วกันนะคะ ก็คือโอเค อ่ะ เดี๋ยวเพอจะเอาลิงก์ตรงนี้มา กดคัดลอกไปที่ clipboard นะคะ ก็คือเอาคัดลอกคลิปลิงก์นี้นั่นเอง เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เอาแค่เอามาวางเลยนะ เอามาวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ กดวางให้เรียบร้อย แค่นี้เลยนะ ก็จะเป็นการเหมือนกับสร้างรหัส คิว อาร์ code ของ ยู อาร์ แอล หน้านี้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะ มันก็จะเป็นแบบ plain ๆนะ จะเป็นสีดำขาวนะ ซึ่งจริงๆ เนี่ยตัว คิว อาร์ code ใน jitlinks ของเราเนี่ยสามารถทำได้ advanced กว่านั้นนะคะ เพื่อเพื่อเขาเรียกว่าเพื่อเพื่อเพิ่มภาพความการจดจำในแบรนด์ของคุณได้นะคะ โดยการใส่โลโก้แบรนด์ของคุณลงไปใน คิว อาร์ code นี้ได้ด้วยนะ รวมทั้งสามารถเปลี่ยนสี คิว อาร์ code เนี่ยให้เป็นสีตามธีม ตามเขาเรียกว่าตามธีมธีมสีของแบรนด์ของคุณได้หรือสีของของบริษัทของคุณได้นั่นเองนะคะ อันนี้เราก็ไปลองไปแต่งกันนะ ลองเลือกสีค่ะ ก็คืออันนี้เลือกสีนะ ประเภทสีก็คือสีอะทำเป็น gradient ละกัน gradient ก็คือสีนี่ก็คือแค่เหมือนกับเป็นเป็นสีเข้มๆเลย gradient คือการไล่สีนั่นเอง เราลองเป็นเลือกเป็นสีกันละกันค่ะ นี้พอจะเลือกเป็นธีมสีส้มและดำโอเคไหมคะ อ่ะ อันนี้เราจะเลือกสีหน้าเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็สีพื้นหลังขอเป็นสีดำเป็นต้น โอเค นี่เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะ สีพื้นหน้าสีพื้นหลังนี่เราเลือกสีพื้นหลังเป็นสีดำสีพื้น สีพื้นหน้าเป็นสีส้มนะคะ อันนี้พอลองปรับปรับดูนะ สีพื้นหน้าเป็นสีดำบ้าง แล้วก็สีพื้นหลังเป็นสีส้ม อ่ะโอเคอ่ะเรามาลองเล่นกันดูโอเคแบบนี้นะคะอันนี้คือสีพื้นหน้าเป็นสีดำสีพื้นหลังเป็นสีส้มนะคะโอเคเสร็จปุ๊บนะคะความโปร่งใสของสีพื้นหลังเราสามารถเลือกได้นี่สามารถปรับได้นะคะอาจจะเป็นส้มอ่อนไหม นะคะหรือว่าอ่อนกว่านั้นไหมแบบนี้นะคะหรือว่าจะเอาแบบเข้มๆนะคะก็ทำเข้มๆได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือเอาเราลองเลือกสีเป็นสี gradient บ้างนะคะนี่คือการไล่สีนั่นเอง นะคะ โอเคแนวตั้งแนวแนวทะแยง อ่า ลองเล่นดูได้นะคะลองเล่นดูได้นะแนวทะแยงอันนี้อ่ะ อ่ะลองปรับ ลองปรับเล่นดูได้นะคะว่าโอเคมันจะออกมาเป็นอะไรแบบไหนบ้าง อ่ะอันนี้ พอเราเลือกเป็น gradient ใช่ไหมคะเราจะเลือกเป็น gradient แนวทะแยงใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยมันจะมีสีแรกเบื้องหน้ากับสีที่สองเบื้องหน้านะคะอันนี้เป็นสีดำ นะเราก็อาจจะเป็น gradient เป็นสีโอเคเป็นสีอาจจะต้องเลือกสีเข้มๆนิดนึงนะทุกคนนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเวลาสแกนมันจะไม่ติดนะคะ เอ่อเป็นสีดำกับสี สมมติสมมุติก่อนนะทุกคนนะเอาเป็นสีดำกับสีอ่ะสีประมาณ ประมาณอ่ะเลือกเป็นแดงกันแล้วกันเพราะแดงเข้มที่เหลือเดี๋ยวทุกคนไปออกแบบกันเอาตาม ตามตามความชอบเอาได้นะคะ อย่าลืมก่อนที่จะเอาไปใช้เนี่ยสแกนก่อนด้วยนะคะว่าโอเคสามารถใช้ได้เรียบร้อยไหมนะคะอันนี้คือ gradient แนวทะแยง โอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลือกสีอีกทีหนึ่งสีม่วงแล้วกันจริงๆสีมันไม่ค่อยเข้ากันพอดีว่าผมไม่ค่อยเก่งศิลปะนะทุกคนนะแต่ว่าเดี๋ยวไปลองเล่นดูได้นะคะลองไปปรับเล่นดูตามตามสีที่ตัวเองชอบได้นะคะแล้วก็ อันนี้ก็คือ gradient แนวทะแยงค่ะเห็นไหมมันจะมีสีดำตัดกับสีม่วง เนาะหรือว่าจะเป็นแนวตั้ง อ่าแนวตั้งก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะหรือว่าแนวรัศมี อ่าก็จะเป็นแบบแนวประมาณนี้นะคะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกสีเลยตามการ create ของเรานะคะตามสีแบรนด์ของเรานั่นเอง นะอันนี้พอจะเลือกเป็นแบบไม่ gradient แล้วกันเป็นสีธรรมดาสีพื้นหน้าสีดำสีพื้นหลังสีส้ม นะคะแล้วก็เอาสีส้มเข้มๆเลยแบบนี้ เสร็จปุ๊บนะคะสีดวงตาที่กำหนดเองสามารถเลือกใช่หรือไม่ก็ได้ นะอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเลือกใช่เนี่ยนะคะสีด้านในอะไรสีด้านนอกอะไรนะคะก็คือ คือเอาง่ายๆคือตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะออกแบบตามตามใจชอบของเราได้เลย นะคะอันนี้สามารถออกแบบตามใจชอบของเราได้เลย ลองไปเล่นดู นะอันนี้ก็คือสีตรงปุ่มต่างๆเหล่านี้นั่นเองนะคะลองไปกดเล่นดู ว่าเราชอบอะไรแบบไหนเนาะเสร็จปุ๊บพอเราทำกำหนดสีต่างๆพวกนี้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็ไปทำเรื่องของการใส่โลโก้นะคะตรงนี้เราสามารถใส่โลโก้ลงไปได้นะก็คือ ไปเอาไฟล์โลโก้ของเรามาใส่นั่นเองเดี๋ยวเพอขอเลือกก่อนนะเหมือนเพอจะมีไฟล์โลโก้เก็บอยู่ในนี้สักครู่นะทุกคนนะโอเคเจอไฟล์โลโก้เรียบร้อยแล้วนะคะทำการกดเลือกโลโก้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเห็นไหมมันจะมีโลโก้เนี่ยของเรานะคะขึ้นมาอยู่ตรงกลางตรงนี้ตรงกลางภาพตรงนี้เลย นะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับขนาดโลโก้เล็กลงหรือว่าปรับขนาดโลโก้ใหญ่ขึ้นได้นะคะตามความชอบของเราโอเคไหม อ่า ก็ปรับให้เรียบร้อยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะให้โลโก้เห็นชัดเนี่ย เราทำเป็นรูปเขาเรียกว่าเป็นรูปที่มันเป็นทึบด้านหลังเนี่ย มันก็จะทำให้โลโก้ของเราเนี่ยโดดเด่นขึ้นมานะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกัน ลองไปเล่นกันดูนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ การใส่โลโก้ ใส่โลโก้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ก็ไปเลือกขนาดของ คิว อาร์ code ของเราได้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยมีขนาดให้เลือกนะ จะเลือกกี่พิกเซลนะคะ ขนาด คิว อาร์ code เท่าไหร่ยังไงนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะ ขนาดขอบนะคะ ขนาดขอบจะมีขอบ คิว อาร์ code ไหม มีหรือไม่มีนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกใส่ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเลือกต่างๆ ต่างๆให้เรียบร้อยนะ เสร็จปุ๊บกดสร้างนะคะ แต่ก่อนจะไปกดสร้างให้เรียบร้อยเนี่ย เราสามารถเอามือถือของเรานะคะ หยิบขึ้นมาปุ๊บนะ หยิบมือถือของเราขึ้นมาปุ๊บ อ่า ขั้นตอนแรกนะ หยิบมือถือขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ลองสแกนดูก่อนนะคะ ลองสแกนดูก่อนว่า คิว อาร์ code เนี่ยนะคะ ติดไหมนะ พอเราสแกนปุ๊บเนี่ยมันติดไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าติดเนี่ยก็คือกดสร้างนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลด กดพิมพ์ไปใช้งานได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ติดเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นที่เหมือนกับตัวของสีที่เราใช้นะคะ บางทีเนี่ยสีพื้นหน้าตัวของตัวสีหน้าของเราเนี่ย สีพื้นหน้าตรงที่เป็นสีดำที่เราใช้อยู่ตอนนี้ค่ะ บางทีเนี่ยสีมันไม่เข้มนะคะ สีมันจางปุ๊บเนี่ยบางทีมันก็จะสแกนไม่ติดนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอเราออกแบบต่างๆทุกอย่างเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยลองสแกนดูด้วยนะคะ ว่าสแกนติดไหมทุกอย่างโอเคไหมถ้าเกิดทุกอย่างโอเคปุ๊บเนี่ยพอเรากดค่อยกดสร้างนะคะ เราก็กดดาวน์โหลดนำไปใช้นั่นเอง อันนี้ก็จะสร้างเลยนะคะ พอสร้างเสร็จปุ๊บก็ดาวน์โหลดนำไปใช้ได้เลยนะคะ โหลดเป็นไฟล์ พี เอ็น จี โหลดเป็นไฟล์ พี เอ็น เจ พี จี ก็ได้นะ หรือโหลดเป็นไฟล์ต่างๆที่ต้องการนำไปใช้ได้นะ หรือว่าจะพิมพ์ออกมาเลยก็ได้นะ โอเค อันนี้นะคะ ดังนั้นคลิปนี้นะคะสำหรับเรื่องของการสร้าง คิว อาร์ code นะคะ ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ